มารู้ทันในเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมาเป็นรูปแบบของการส่งข้อความแล้วก็มีข้อความชวนเชื่อนะครับแล้วก็มีลิงก์อันเนี้ยนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ห้ามกดเด็ดขาดนะครับลิงก์สีฟ้าๆเนี่ยนะครับมันคือลิงก์ใช้ในการหลอกแฮ็กข้อมูลของเรานะครับนี่คือเบอร์ของมิจฉาชีพนะครับ 0823132664 วันที่ 23 สิงหาคม 2565 นะครับส่งข้อความมาเวลา 18:29 น. KTB นี่ก็คืออ้างธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งอันนี้เป็นของปลอมเป็นของมิจฉาชีพที่มันอ้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็บล็อกเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0823132664 นะครับ บล็อกเบอร์นี้ได้เลยมันคือมิจฉาชีพนะครับที่ส่งข้อความไปหลอกประชาชนทั่วไป นะครับ ว่าคุณได้รับสิทธิ์ยื่นกู้ 100,000 บาททางเราผ่านทางเรานะครับแล้วก็มีลิงก์อันนี้ห้ามกดนะครับกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลอกแฮ็กข้อมูลในมือถือมันก็จะหลอกติดตั้งโปรแกรมดึงดูดข้อมูลในมือถือนะครับเดี๋ยวข้อมูลเราหายเดี๋ยวเงินในบัญชีเราหายได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมิจฉาชีพ 100% นะครับณวันที่ 23 สิงหาคม 2565 เบอร์ 0823132664 ฝากไปยังกสทช.นะครับช่วยตรวจสอบด้วยว่าเบอร์นี้จดทะเบียนในชื่อของใครนะครับลูกค้าลงทะเบียนซิมเองหรือร้านค้าเป็นผู้ลงทะเบียนซิมให้อันนี้ฝากกสทช.ช่วย ลงดาบช่วยจัดการกันด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ ส่งเรื่องไปยังของ DTAC นะครับแล้วก็มีพนักงาน DTAC เขาบอกว่าให้ส่งข้อความเนี่ยไปทาง MMS 1678 เพื่อที่จะให้ฝ่ายรับเรื่องเกี่ยวกับของมิจฉาชีพเขาดำเนินการนะครับผมก็ ไม่เจอรายละเอียดนะครับว่าต้องไปกดอะไรยังไงหรือผมทำไม่เป็นอันนี้ไม่ทราบนะครับก็เลยไม่ได้ส่งไปนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือส่งไป ในไลน์ของพนักงาน DTAC ในไลน์ DTAC ที่เป็น ของตัวแทนของร้านค้านะครับผมก็ส่งไปก่อนหน้านี้ก็คือมีพนักงานรับเรื่องแต่ช่วงหลังๆมานี้พนักงานไม่รับเรื่องนะครับก็ฝากไปยังทาง DTAC ด้วยนะครับพนักงานคุณไม่รับเรื่องที่เป็น ส่งผ่านไปทางร้านค้านะครับในไลน์ของสำหรับร้านค้าโดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็ของ DTAC เขาไม่รับเรื่องนะครับเขาให้บอกว่าให้ส่งไอ้รูปภาพอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยไปทาง MMS 1678 ซึ่งเป็นของ DTAC เขาบอกว่าส่งไปฟรีนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับอันนี้ก็คือ ผมอาจจะทำไม่เป็นก็ได้นะครับ ส่งไปทาง MMS อะไรเนี่ยผมหาอยู่ก็หลายครั้งแล้วนะครับ มันก็ไม่มีช่องทางที่จะส่งไปเลยนะครับ ก็อันนี้คือฝากเตือนพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ถ้าเจอในข้อความลักษณะแบบนี้นะครับชวนเชื่อว่าให้เราได้กู้เงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือ 100% เป็นมิจฉาชีพนะครับธนาคารจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ส่งข้อความมาเราในลักษณะแบบนี้นะครับ การที่ธนาคารจะให้เรากู้เงินเนี่ยเราต้องเดินไปหาธนาคารนะครับ ธนาคารจะไม่ส่งข้อความมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือมิจฉาชีพ 100% นะครับ มิจฉาชีพของแท้เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2565 นะครับ จากเบอร์ 082-313-2664 ครับ เวลา 18:29 น.นะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ มากมายหลายรูปแบบสำหรับในส่วนของมิจฉาชีพนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพมันใช้เบอร์ไทยนะครับ มันไปกว้านซื้อจากร้านบางร้านที่เขาลงทะเบียนซิมตั้งเอาไว้แบบเยอะๆนะครับ แล้วก็มิจฉาชีพมันก็ซื้อเบอร์มาในราคาถูกๆนะครับ ร้านบางร้านก็ขายเบอร์ในราคาถูกๆนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนซิม ไม่รู้ว่ามันเอาข้อมูลมาจากไหนในการลงทะเบียนซิมเหมือนกันนะครับ ร้านบางร้านเนี่ยที่ทำยอดเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่คือข้อเสีย นะครับ ลงทะเบียนซิมเสร็จแล้วเอามาเร่ขายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับสำหรับร้านค้าก็อย่าเที่ยวทำแบบนี้นะครับ ก็ฝากไปถึงกสทช.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยจัดการด้วยนะครับ ลงดาบไปด้วยนะครับ ว่าเป็นลูกค้าลงทะเบียนซิมด้วยตนเอง หรือร้านค้าลงทะเบียนซิมให้นะครับ แล้วก็ลงอะไรยังไงเป็นชื่อของใครอะไรทำนองนี้นะครับ ฝากกสทช.ช่วยดูแลกันด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการประชาชนที่ไปซื้อซิมนะครับ ตอนนี้กสทช.เขากำหนดไว้ว่า 1 เลขบัตรประชาชนได้เพียงแค่ 5 เบอร์ต่อ 1 เครือข่าย ที่เราไปซื้อตามร้านทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วย กำจัดในเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เดี๋ยวฝากไปถึงกสทช.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าช่วยส่งข้อความให้ประชาชนไปดำเนินการลงทะเบียนซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราใช้เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้อยู่จริงนะครับ ส่วนเบอร์ที่มันเปิดทิ้งๆเอาไว้นะก็ฝากกสทช.ประสานไปถึง ค่ายมือถือทุกๆค่ายนะครับ ช่วย ยกเลิกเบอร์ไปเลยนะครับระงับเบอร์ชั่วคราวไปอะไรทำนองนี้นะครับ ฝากไปถึงกสทช.ด้วยครับ